ก็สวัสดีเพื่อนๆนักธุรกิจใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่ธุรกิจ Legacy นะครับ ก็วันนี้จะเป็นอัดพอดแคสต์นะครับ เกี่ยวกับ คู่มือ Welcome นะครับ Cover Welcome คู่มือเริ่มต้นในการทำธุรกิจครับ อย่างเป็นระบบนะครับ สี่เรื่องที่เราควรรู้ภายใน สามสิบ วันแรกในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังคลิปที่ผ่านมานะครับ เพื่อนใหม่คงจะเข้าใจแล้วครับว่าระบบ เอส ห้า คืออะไรครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงบทที่หนึ่งนะครับ สามคิดนะครับ แนวคิดที่ถูกต้องในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับ สิ่งแรกครับที่อยากให้ทุกคนครับได้ฟังแนวคิดเริ่มต้นอย่างถูกต้องนะครับ ที่คุณควรมีในการดำเนินธุรกิจเครือข่ายนะครับ ซึ่งธรรมชาติของธุรกิจเครือข่ายครับก็เหมือนกับธุรกิจประเภทอื่นๆเลยนะครับ ที่ต้องมีทั้งคนที่ทำแล้วประสบความสำเร็จ แล้วก็คนที่ทำที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะอะไรครับจึงทำให้บางคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จครับ สาเหตุหลักน่าจะมาจากขาดความเข้าใจและไม่มีแนวคิดเริ่มต้นในการทำธุรกิจนะครับ ที่ถูกต้องที่ทุกคนครับเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่คงไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จจริงไหมครับ แนวคิดที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันครับไม่มากในตอนเริ่มต้นนะครับ แต่ระยะยาวครับยิ่งมีความแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆครับเขาเรียกว่าองศาความคิดนะครับ ตอนเริ่มครับแม้อาจจะต่างกันแค่เพียงองศาเดียวครับ แต่สุดท้ายครับมีความแตกต่างกันอย่างมหาศาลเลยนะครับ ดังนั้นครับหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะครับ คุณก็ต้องยอมรับเงื่อนไขและเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ ให้มีแนวคิดและวิธีการที่เหมือนกับผู้ประสบความสำเร็จนะครับ ตามระบบ เอส ห้า ครับ โดยในระบบ เอส ห้า ครับ เพื่อให้จำให้ได้ง่ายๆครับ เขาเรียกแนวคิดพื้นฐานนั่นคือ สาม คิดครับ ทั้งหมดเนี่ยครับจะมีทั้งหมด สาม ข้อนะครับ คิดที่หนึ่งนะครับก็คือ this is your own business นะครับ ก็คือนี่คือธุรกิจของคุณเองนะครับ หลังจากที่คุณสมัครทำธุรกิจครับ โค้ชจะให้คำแนะนำครับ ว่านับจากนี้ครับคุณได้เริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วครับ หลายคนไม่เชื่อครับ และไม่เข้าใจคำว่าธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในความเข้าใจของคนส่วนมากก็คือ ต้องมีการลงทุนและมีหน้าร้านนะครับ แต่ในธุรกิจนี้ครับกลับไม่เห็นมีอะไรเลย มันดูเหมือนเป็นนามธรรมนะครับ มากกว่าความเป็นเจ้าของธุรกิจตามที่โค้ชได้บอกนะครับ สิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือวงกลมที่มีชื่อของคุณครับ มันคือวงกลมวงแรก ที่ในอนาคตครับอาจจะ ไม่มีมูลค่าอะไรเลยครับ หรือมันอาจจะมีมูลค่ามหาศาล มีวงกลมมาถักทอเป็นเครือข่ายหลายหมื่นคนครับ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้อย่างเป็นไร้ขีดจำกัดเลยนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวงกลมวงแรกจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจ และเป็นต้นแบบให้กับวงกลมวงต่อๆไปนะครับ ดังนั้นครับหลังจากที่คุณได้สมัครไปแล้วครับ สิ่งแรกที่คุณจะต้องรับรู้และเพื่อที่จะเข้าใจในความเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณ แบบให้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือ หลังจากคุณล็อกอินเข้าไปดูธุรกิจของคุณนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เลกาซี่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้เรื่องแรกซึ่งใช้เวลาไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ คุณ จะได้เข้าใจเรื่องที่สำคัญมากๆ คือการศึกษาข้อมูลองค์กรธุรกิจของคุณ และทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านเว็บ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง นะครับ ตรวจสอบสายงานนะครับ การดูองค์กร ดูสายงาน และที่คุณแนะนำครับ ตรวจสอบรายชื่อที่เกิดขึ้น เสมือนกับว่าคุณกำลังบริหารธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับ เชื่อว่า คุณมีความเข้าใจและตื่นเต้นครับ ว่านี่คือธุรกิจส่วนตัวคุณจริงๆครับ เมื่อมีการเคลื่อนไหวครับของผังองค์กรที่เกิดขึ้น หมดยุคแล้วครับที่กับการมาทำธุรกิจส่วนตัวที่มีหน้าร้านครับ ปัจจุบันครับมีธุรกิจออนไลน์จำนวนมากครับที่ไม่มีหน้าร้านและไม่ต้องลงทุนสูงครับ แต่ก็สามารถทำรายได้มหาศาลเลยนะครับ เพราะเจ้าของธุรกิจเหล่านั้นครับ มีความเชื่อว่านั่นคือธุรกิจของเขาเองจริงๆ และก็รับรายได้อย่างจริงๆนะครับ ดังนั้นครับเขาจึงทุ่มเทและ ให้เวลากับการบริหารธุรกิจส่วนตัวของเขานะครับ ข้อที่สองครับ ธุรกรรมออนไลน์นะครับ ก็คือการคีย์ใบสมัครออนไลน์ การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ รวมถึงการแจ้งยอด ซึ่งคุณสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ตัวคุณเองก็เช่นกันครับ คุณจะเข้าใจแผนธุรกิจอย่างลึกซึ้งจริงๆ และมั่นใจว่านี่คือธุรกิจของคุณจริงๆ ก็คือตอนที่คุณได้รับรายได้รายเดือนแรกๆครับ และมีเงินโอนเข้าบัญชีของคุณจริงๆ ดังนั้นครับ เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่านี่คือธุรกิจส่วนตัวนะครับ จงทุ่มเทและให้เวลากับธุรกิจของคุณ และในทุกๆธุรกิจครับ ต้องมีการลงทุนครับ การลงทุนในธุรกิจเครือข่ายคือต้องลงทุน ต่อไปนี้นะครับ การลงทุน สาม เรื่องในธุรกิจเครือข่ายนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือการลงทุนเวลานะครับ เวลาคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ คุณต้องแบ่งเวลามาใช้ครับในการทำธุรกิจครับ อย่ารอให้ว่างๆ ไม่มีอะไรทำแล้วค่อยมาทำธุรกิจนี้ครับ การที่คุณไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ ถึงกับการเป็นเจ้าของธุรกิจครับ จะทำให้คุณมองไม่เห็นถึงความสำคัญและ ทำให้ไม่สามารถได้เริ่มต้นนับหนึ่งในธุรกิจ สักทีนะครับ เพราะคำว่าไม่มีเวลานะครับ ในช่วงเริ่มต้นธุรกิจครับ คุณควรจัดเวลาจัดลำดับความสำคัญครับ เรื่องของเวลาและใช้ไปกับการเรียนรู้ตามระบบให้มากที่สุดนะครับ เพราะหากคุณเอาเวลาไปชวนเพื่อนก่อน คุณก็จะจัดเวลาเรียนรู้ตามระบบไม่ได้นะครับ ปัญหาก็คือ หนึ่ง ชวนไม่ได้ เพราะขาดความรู้ความเข้าใจครับ สอง ชวนได้ แต่ไม่ได้ทำตามระบบสุดท้ายวิธีการที่คุณทำลงไปครับ ไม่สามารถทำให้ ทีมงาน Copy เลียนแบบทำซ้ำได้นะครับ ทั้งสองข้อครับจะเป็นการเสียทั้งเวลาและเสียรายชื่อครับ ในธุรกิจเครือข่ายครับ เรียกว่าเหตุการณ์นี้เขาเรียกว่าเป็นการตัดไม้ทำลายป่านะครับ ซึ่งหมายถึงการใช้รายชื่ออย่างสูญเปล่า ซึ่งทำเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับ ในการเข้ามาทำธุรกิจนี้ครับ รายชื่อชุดแรกๆครับ ของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คุณควรเรียนรู้เรื่องของการถนอมรายชื่อด้วยนะครับ การถนอมรายชื่อก็คือนะครับการรักษาสานสัมพันธ์ความเป็นเพื่อน ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถชวนเขาร่วมธุรกิจได้ แต่เพื่อนยังคงรู้สึกดีกับคุณครับ โดยทำตามขั้นตอนของระบบครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการชวน และลดการเสียรายชื่อนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ศึกษาและทำตามระบบ เอส ห้า โดยเริ่มต้นจากไฟสตาร์ท ซึ่งได้ศึกษาในคู่มือเล่มนี้ในตอนต่อไปนะครับสองครับนำรายชื่อเพื่อนๆครับที่อยากชวนครับมาปรึกษากับโค้ชและวางแผนการทำงานนัดหมายร่วมกันนะครับสามก็คือสิ่งที่ควรทำก่อนชวนเพื่อนก็คือเรียนรู้วิธีการนัดหมายและเข้าบรรยากาศที่ประชุมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองนะครับ ข้อที่สี่นะครับออกไปสปอนเซอร์กับโค้ชครับที่เป็นมืออาชีพและวิเคราะห์เคสร่วมกันรวมถึงวิธีการที่ติดตามต่อด้วยนะครับ หากทำตามเช่นนี้ครับเชื่อว่าเป็นการ ใช้รายชื่อเพื่อนๆอย่างคุ้มค่าที่สุดเพราะรายชื่อนั้นครับสำคัญมากๆในธุรกิจนี้นะครับ การจัดการเวลาให้กับการเรียนรู้ระบบ เอส ห้า นะครับมีทั้งหมดสามข้อนะครับก็คือหนึ่งเลยครับฟังสื่อครับคุณต้องฟังสื่อครับสร้างนิสัยใหม่ๆโดยเปลี่ยนกิจวัตรเดิมๆครับเช่นจากฟังเพลงนะครับให้มาเป็นฟังคลิปที่เป็นสื่อธุรกิจครับในเวลาที่ขับรถซึ่งเป็นการใช้เวลาหลังพวงมาลัยให้คุ้มค่าที่สุดในแต่ละวันครับเชื่อว่าคุณใช้เวลาในประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีครับฟังคลิปได้หนึ่งรอบดังนั้นครับในหนึ่งเดือนคุณสามารถครับ ฟังคลิปเกินสิบตอนได้แน่นอนนะครับ หากไม่มีรถนะครับคุณก็สามารถฟังคลิปหรือดูคลิปเวลาที่อยู่บ้านแทนได้ครับแทนการดูหนังดูละครหรือฟังระหว่างที่ทำกิจการต่างๆเช่นออกกำลังกายแต่งตัวซึ่งอาจจะไม่ชินนะครับในช่วงแรกแต่มันก็จะเป็นนิสัยใหม่ที่ทำให้คุณครับสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ ข้อที่สองนะครับ อ่านหนังสือนะครับ ระบบ เอส ห้า ครับเป็นองค์กรที่เน้นปลูกฝังวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้นะครับการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาตัวเองครับดังนั้นครับการอ่านจึงถือเป็นกิจกรรมสำคัญที่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะครับโดยเริ่มต้นตั้งเป้าหมายอ่านหนังสือให้จบอย่างน้อยเดือนละหนึ่งเล่มนะครับโดยเริ่มต้นจากอ่านวันละ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับหรือก็ตั้งเป้าหมายให้อ่านให้ได้วันละ สามสิบถึงห้าสิบ หน้านะครับก่อนนอนทุกคืนอะไรประมาณนี้นะครับแต่อย่าสะกดจิตตัวเองว่าเราไม่ชอบอ่านหนังสือเราอ่านแล้วเราชอบหลับครับเราควรพูดกับตัวเองเสมอว่าเราจะได้ความรู้ใหม่ๆจากการอ่านหนังสือจากการรักการอ่านนะครับซึ่งระบบ เอส ห้า ครับก็จะมีหนังสือที่แนะนำตามระบบให้เพื่อนๆอ่านเลยนะครับ ข้อที่สามนะครับประชุมเรียนรู้นะครับเมื่อคุณตัดสินใจเริ่มธุรกิจนี้อย่างจริงจังแล้วนะครับสิ่งแรกคือคุณต้องถามโค้ชของคุณว่าจากนี้ไปรอบประชุมรอบไหนครับที่ใกล้ที่คุณต้องเข้าโดยโค้ชครับจะอธิบายให้คุณเข้าใจฟังก์ชันครับรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนนะครับโดยโค้ชจะบอกคุณว่าในเดือนนี้ครับมีงานอะไรบ้างวันไหนบ้างและก็จะมี Academy วันไหนบ้างคุณต้องเข้าใจในทุกๆสัปดาห์ว่ามันตรงกับวันอะไรบ้างนะครับ จากนั้นครับคุณต้องจัดตารางเวลาของชีวิต ให้คุณครับสามารถเรียนรู้ที่ Academy อย่างต่อเนื่องให้ได้ในช่วง สาม เดือนแรก เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ คนที่สามารถจัดเวลาครับมาเรียนรู้ที่ Academy ได้ครับ หรือมาแล้วแต่ไม่สม่ำเสมอมาอาทิตย์เว้นอาทิตย์ คนกลุ่มนี้ครับจะมีแนวโน้มจะล้มเลิกง่ายกว่าจากธุรกิจไปนะครับ คุณต้องเคลียร์เวลาเพื่อลงตารางงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายสัปดาห์รายเดือนนะครับ เพราะว่าความสำคัญของอ่าในการสร้างธุรกิจเราต้องวางลำดับและก็จัดงานให้ดีนะครับ แนวคิดในการจัดการบริหารเวลานะครับ ทุกคนครับมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะครับ โดยปกติครับคนเราจะแบ่งออก แปด ชั่วโมงแรกเป็น แปด ชั่วโมงของการทำงานนะครับ แปด ชั่วโมงที่สองคือการนอนหลับพักผ่อนนะครับ ส่วนอีก แปด ชั่วโมงที่เหลือนะครับ คือการที่คุณต้องตัดสินอนาคตว่าจะไปทำอะไรอย่างไรครับ หลายๆคนเอา แปด ชั่วโมงไปใช้เงินครับ ไปทำกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ครับ ไม่เกิดรายได้ ไม่เกิดการพัฒนาตัวเอง หลายคนฆ่าเวลาทิ้งครับ แต่คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ จะใช้เวลา แปด ชั่วโมงนั้นครับ ไปทำกิจกรรมที่สร้างมูลค่าและครับ เพิ่มไป เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองครับ พัฒนาตัวเองไปในการทำธุรกิจครับ เพื่อหารายได้เพิ่มนะครับ ดังนั้นครับ การฟังสื่อ การอ่านหนังสือครับ การใช้ประชุมเนี่ยครับ ล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดพัฒนาตัวเองทั้งสิ้นนะครับ ซึ่ง คุณจะต้องจัดเวลาเป็นสิ่งเหล่านี้ครับ ก่อนอันดับแรกเลยในการทำธุรกิจอย่างถูกวิธีนะครับ ลงทุนข้อที่สองนะครับ ก็คือการลงแรงนะครับ หลังจากที่คุณนะครับลงทุนเรื่องของเวลาแล้วนะครับ สิ่งที่จะต้องทำงานสร้างชีวิตแล้วครับ คุณก็ต้องพร้อมที่จะลงแรงที่จะเหนื่อยกว่าเดิมนะครับ ธุรกิจเครือข่ายครับ คือการออกแบบมาเพื่อให้คุณมีงานประจำที่สามารถทำควบคู่กับงานประจำไปได้ครับ ดังนั้นครับ การนัดคุยกับเพื่อนครับ เพื่อเชิญชวนเพื่อนเข้าร่วมธุรกิจหรือการจัดประชุมนะครับ คุณจะใช้เวลาหลังจากเลิกงานครับ ดังนั้นครับ คุณจะต้องมีการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ที่คุณนะครับไม่เคยไปแล้วก็ต้องไปบางครั้งก็ต้องกลับบ้านดึกนะครับกว่าเดิม แต่ให้คุณมองเป็นความคุ้มค่าครับ สิ่งที่คุณจะได้รับจากธุรกิจในอนาคตก็คือเราเหนื่อยวันนี้ครับ เพื่อสบายในวันหน้านะครับ ลงทุนข้อที่สามครับก็คือการลงเงินนะครับ ในการสร้างธุรกิจครับทุกๆอย่างเลยครับ ปัจจัยสำคัญก็คือเงินครับ แต่ข้อดีของธุรกิจเครือข่ายคือการลงทุนน้อยมากๆเลยนะครับ ไม่มีความเสี่ยงครับ และก็ที่สำคัญเลยครับ ธุรกิจครับค่อยๆทยอยลงทุนได้ครับ ดังนั้นครับ อยากให้คุณเข้าใจและแบ่งเงินส่วนหนึ่งในการทำธุรกิจนะครับ เงินที่ลงทุนครับต้องลงทุนในธุรกิจอย่างที่ใช้ครับ ประกอบไปด้วยมีค่าใช้จ่ายดังนี้นะครับ หนึ่งเลยก็คือการใช้จ่ายสินค้านะครับ สินค้าคือการขายที่ดีที่สุดก็คือขายให้ตัวเราครับ ดังนั้นครับ หน้าเราก็คือหน้าร้านนะครับ สำหรับธุรกิจนะครับ หากคิดว่าหากเราคิดแบบผู้ประกอบการจริงๆนะครับ คุณต้องมีสินค้าที่เป็นของตัวเอง คุณต้องใช้สินค้าที่ตัวเองครับเป็นเจ้าของและขยายหน้าร้านให้ค่อยๆใหญ่ขึ้นครับ ตามความหลากหลายของสินค้าที่ใช้นะครับ ข้อสองนะครับก็คือการซื้อสื่อการเรียนรู้นะครับด้วยตนเองครับ หากคุณมีอาชีพเป็นเซลแมนครับ คุณไปแต่งตัวบริษัทจะ เป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆของอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานนะครับแต่หากคุณเป็นเจ้าของกิจการครับคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบเองทั้งหมดครับในธุรกิจของคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองครับไม่ใช่ลูกจ้างของ upline หรือเซลล์ของบริษัทนะครับดังนั้นครับสื่อต่างๆที่ทุกอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบก็คือเราต้องซื้อเองเช่นอ่าเช่นกันในวันที่คุณเริ่มต้นครับที่มี งานเข้ามาทำในองค์กรครับทีมงานของคุณก็ต้องรับผิดชอบตัวเองได้เช่นกันนะครับ ข้อที่สามนะครับบัตรงานต่างๆนะครับ เช่นเดียวกันเลยกับการซื้อสื่อนะครับคุณก็ต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายของบัตรงานเองในการเรียนรู้นะครับซึ่งซื้อ เผื่อนำไปขายให้กับทีมงานใหม่ๆครับที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนข้อที่สี่นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆในการดำเนินธุรกิจครับเช่นค่าเดินทางค่าโทรศัพท์ค่าอาหารค่าเครื่องดื่มครับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ครับอาจจะเป็นเพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอนครับตอนที่คุณเข้ามาเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ ความคุ้มค่าและความแตกต่างครับจากการลงทุนในธุรกิจเครือข่ายกับธุรกิจทั่วไปนะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับรายได้เพิ่มขึ้นครับแต่ค่าใช้จ่ายเราครับไม่เพิ่มขึ้นตามนะครับในธุรกิจเครือข่ายครับวันที่คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นครับธุรกิจเติบโตขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับไม่ได้เพิ่มตามเลยนะครับในวันแรกที่คุณเข้ามาครับในธุรกิจเนี้ครับคุณซื้อสินค้าซื้อสื่อต่างๆค่าน้ำมันค่าโทรศัพท์ราคาเท่าไหร่ครับในวันที่คุณประสบความสำเร็จครับค่าใช้จ่ายต่างๆก็ยังคงเท่าเดิมนะครับ ทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆครับไม่ได้เพิ่มขึ้นตามเลยซึ่งผิดกับธุรกิจทั่วๆไปนะครับซึ่งหากคุณอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นครับคุณก็ต้องลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ข้อที่สองครับไม่มีความเสี่ยงครับหากเป็นการลงทุนทั่วไปครับสมมุติว่าคุณเปิดร้านอาหารครับคุณต้องลงทุนตกแต่งร้านซื้ออุปกรณ์ของทุกอย่างใหม่หมดครับซึ่งหากคุณขาดทุนครับและจะปิดร้านในวันหนึ่งครับคุณอาจจะลงทุนแล้วก็ซื้อมาไม่สามารถนำไปใช้เองได้ครับแต่ในธุรกิจนะครับการลงทุนที่มีมูลค่าที่สูงสุดก็คือการลงทุนซื้อสินค้าครับซึ่งคุณเป็นคนใช้เองครับคุณก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นครับถึงแม้ว่าคุณหยุดทำธุรกิจนี้ครับสินค้าเหล่านี้ครับคุณลงทุนไปคุณก็สามารถใช้เองต่อได้โดยที่ไม่มีการขาดทุนหรือขาดความเสี่ยงอะไรนะครับข้อที่สามครับสามารถทยอยลงทุนได้ครับในธุรกิจทั่วๆไปครับหากคุณอยากเป็นเจ้าของธุรกิจครับคุณก็ต้องลงทุนเริ่มต้นครั้งแรกทีเดียวเลยครับดังนั้นครับหากคุณไม่มีเงินทุนมากพอคุณก็อาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินใช่ไหมครับซึ่งแตกต่างจากธุรกิจเครือข่ายนะครับคุณต้องสามารถ คุณเองครับสามารถลงทุนตามความพร้อมที่มีค่อยๆทยอยลงทุนได้ครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สินค้าซื้อสื่อต่างๆซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่ได้มีเงินทุนสูงที่จะสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับคำนวณความคุ้มค่าได้ง่ายครับ หากตีค่าเฉลี่ยง่ายๆเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทครับ เท่ากับว่าใน หนึ่ง ปีครับมีค่าใช้จ่ายต่อปีแค่ปีละแสนสองนะครับ ซึ่งในระยะเวลา หนึ่ง ปีครับ หากคุณสามารถเป็น Ruby Director ได้ครับ คุณก็จะมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนเลยครับ และสวัสดิการการท่องเที่ยว คุณก็ยังได้รับอีกนะครับ เมื่อถึงตอนนั้นครับ อ่า เรียกได้ว่าคุณครับใช้สินค้าฟรีแถมยังมีเงินเพิ่มเป็นหลักแสนนะครับ ซึ่งการที่คุณเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายครับ จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อของตามท้องตลาดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของได้รับเงินปันผลกลับคืนนะครับ หรือการลงทุนในธุรกิจนะครับ เงินค่าใช้จ่ายที่เราใช้ในสินค้าอุปโภคบริโภคจะหมุนเวียนอยู่ในตัวคุณเองนะครับ ซึ่งทำให้คุณครับได้ใช้สินค้าที่ดีและสุขภาพดีขึ้น ได้ท่องเที่ยวมีเงินเพิ่มครับ ถือว่าเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยไม่มีความเสี่ยง แล้วก็ได้ผลตอบแทนคุ้มมากๆครับ สุดท้ายนี้ครับเบมีนิทานครับแนวคิดในการเป็นเจ้าของธุรกิจมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ มีว่านะครับมีช่างไม้ผู้สูงอายุคนหนึ่งครับ ต้องการที่จะเกษียณตัวเองนะครับ และใช้ชีวิตกับภรรยาครับ จึงบอกกับความต้องการดังกล่าวกับนายจ้างที่เขาทำงานมาทั้งชีวิตนะครับ นายจ้างบ่นเสียดายครับที่จะต้องสูญเสียช่างฝีมือดีไปนะครับ หวังจะให้เขาทำงานต่อแต่ช่างไม้ก็ยังยืนการจะขอเกษียณตัวเองตามเดิมนะครับ นายจ้างจึงได้ขอร้องให้ช่างคนนี้ครับ ช่วยสร้างบ้านอีกหลัง นายจ้างพูดว่าเอาอย่างนี้ครับ ผมมีที่ดินที่ว่างอยู่ติดทะเลสาบอยู่แปลงหนึ่งครับ ทิวทัศน์งดงามเป็นอย่างมาก แต่ขาดบ้านพักต่างอากาศครับ ผมอยากให้คุณสร้างบ้านหลังนี้เป็นหลังสุดท้าย โดยที่คุณต้องใช้เวลาใช้วัสดุไม้ที่ดีที่สุด และใช้ฝีมือประณีตที่สุดในการสร้างนะครับ ช่างไม้ก็ฝืนใจตอบแบบตกลงนะครับ จากนั้นครับช่างไม้ก็ลงมือสร้างบ้านหลังสุดท้ายครับ แต่ในใจกลับคิดว่าเดี๋ยวเราก็เกษียณแล้วครับ ถ้าทำออกมาไม่ดีครับนายจ้างจะไล่ออกก็ไม่เห็นเสียหายอะไรครับ แล้วทำไมต้องตั้งใจทำด้วยล่ะนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับ ช่างไม้ก็ไม่ได้คัดเลือกไม้ที่แข็งแรงครับ มาสร้างบ้าน แต่เลือกไม้ทรงเดชนะครับ เป็นไม้คุณภาพต่ำครับ เขาไม่ใส่ใจว่าบ้านจะแข็งแรงหรือไม่นะครับ แต่เพียงแต่สร้างให้เสร็จๆไปนะครับ จนในที่สุดนะครับ เขาก็ทาสีภายนอกดูสวยงามแล้วก็ปกปิด อ่า เขาคิดในใจนะครับ ขอให้ข้างใน อ่า ข้างนอกดูดีไว้ก่อนครับ แต่พอส่งงานครับ ก็ได้พอเห็นโครงสร้างภายในก็จะเป็นอย่างไรก็ช่างนะครับ เจ้านายคงดูไม่ออกหรอกนะครับ ครั้นที่พอบ้านสร้างเสร็จนะครับ ก็พบว่า มันไม่เหมือนงานฝีมือของช่างคนนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับ บ้านที่สร้างมาก็เป็นงานที่หยาบๆครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็ด้อยคุณภาพครับ มันช่างเป็นการจบชีวิตในการเป็นช่างฝีมือที่ดีที่สุดแบบไม่สุหรูเอาเสียเลยนะครับ วันที่งานเสร็จนะครับนายจ้างก็มาตรวจงานนะครับ ผลปรากฏว่าเป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างมากครับนายจ้างดูไม่ออกว่าขาดตกบกพร่องอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่นายจ้างจะไปครับเขาตีไหล่ช่างไม้เบาๆครับควักกุญแจออกมาอ่าพวงหนึ่งยื่นส่งให้ช่างไม้ครับ แล้วบอกว่าตอนนี้ครับบ้านหลังนี้เป็นของคุณแล้ว ขอบคุณครับที่คุณทำงานกับผมมาหลายปีนะครับ นี่ถือเป็นของขวัญวัยเกษียณที่ผมตั้งใจจะมอบให้คุณนะครับ เมื่อช่างไม้ได้ยินเช่นนั้นนะครับ ถึงกับตกใจและอุทานกับตัวเองว่าน่าละอายจริงๆเขา ถ้าเขารู้สึกสักนิดว่ากำลังสร้างบ้านของตัวเองอยู่ เขาก็คงตั้งใจสร้างให้ดีกว่านี้ครับ เรามักจะพิถีพิถันกับงานของคนอื่นครับ แต่กลับลืมพิถีพิถันกับงานสร้างชีวิตของตัวเองนะครับ ในธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะครับ หลายคนไม่เข้าใจว่านี่คือธุรกิจของคุณเองนะครับ ก็เลยไม่ตั้งใจทำไม่ประณีตในการสร้างธุรกิจนี้ ซึ่งในอนาคตเชื่อว่าจะมีสักวันหนึ่งที่คุณจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่านี่คือธุรกิจของคุณเองนะครับ จริงๆครับ หากคุณไม่ตั้งใจคุณจะรู้สึกเหมือนว่าเหมือนกับช่างไม้คนที่เบียร์เล่าให้ฟังในช่วงแรกๆนะครับ ก็คือรู้งี้ครับตั้งใจทำตั้งแต่แรกแล้วก็คงจะดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้ครับเมื่อคุณเข้ามาในระบบ เอส ห้า นะครับ คุณได้อ่านคุณได้ฟังมาถึงอ่านตอนนี้ครับ ขอให้คุณเชื่ออย่างสนิทใจว่านี่คือธุรกิจของคุณเองครับ จริงๆครับไม่ใช่ของ upline หรือของเราครับไม่ใช่ลูกจ้างของบริษัทนะครับ อยากให้คุณครับตั้งใจทำเต็มที่ตั้งแต่วันแรกที่ได้รับโอกาสครับ ฟังคลิปนี้ครับ แล้วคุณจะรู้สึกคุ้มค่าในการที่จะได้เห็นอนาคตของตัวเองอย่างแน่นอนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่หนึ่งครับกับคิดที่หนึ่งก็คือ This is your own business นะครับ ก็อยากให้เพื่อนอ่ารอติดตามนะครับฟัง อี พี ถัดไปครับจะเป็นคิดที่สองนะครับ ก็คือ This is long term business นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าพอดแคสต์นี้ดีเป็นประโยชน์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนนะครับกดไลค์ครับ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปให้กับคนที่สนใจธุรกิจเหมือนกันกับเรานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ